โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบา ชุมทางถนนจิระ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แผนงานการพัฒนาโครงข่ายรถไฟระหว่างเมือง การพัฒนาระบบรถไฟทางคู่ ระยะที่หนึ่ง ซึ่งที่ประชุมคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ เพื่อบริหารราชการแผ่นดิน เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีมติเห็นชอบในหลักการกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับลักษณะงานก่อสร้างในสัญญาที่ สาม เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟ ทางคู่ ระยะทางรวมประมาณ แปด กิโลเมตร เริ่มจากกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก บวก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บวก หกศูนย์ศูนย์ รวมไปถึงงานก่อสร้างและปรับปรุงอาคารสถานีและโยธาอื่นๆ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ว่าจ้างกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี อาร์ ที ประกอบด้วยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน กับบริษัทไรท์เทนเนลลิ่งจำกัด เป็นผู้ว่าจ้างก่อสร้างโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระสัญญาที่ สาม งานอุโมงค์รถไฟ พร้อมมอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาโครงการประกอบด้วย บริษัท Asian Engineering Consultant Group บริษัท เอ็ม เอ เอ Consultant จำกัด บริษัทวิสิต Engineering Consultant และบริษัท ดับเบิลยู เอส พี ประเทศไทยจำกัด เป็นตัวแทนวิศวกรติดตามตรวจสอบแผนงานผลงาน ความก้าวหน้าในการดำเนินการ รวมทั้งการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และกำหนดให้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นวันเริ่มงาน และกำหนดเวลาแล้วเสร็จของงาน วันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายละเอียดงานก่อสร้างดังนี้ เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟทางคู่ใหม่ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ หนึ่ง กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บวก แปดร้อยห้าสิบ เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก บวก สี่ร้อย ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บวก หกร้อย ระยะทาง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เมตร สอง งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ สอง กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวก สี่ร้อย ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บวก ห้าสิบ เป็นอุโมงค์เดี่ยวรางคู่ ตั้งแต่กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวก แปดร้อยสี่สิบ ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อย ระยะทาง สองร้อยหกสิบ เมตร สาม งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ สาม กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบวกสองร้อย ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบวกหกร้อย เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบวกสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบวกห้าร้อยห้าสิบ ระยะทาง สองพันสามร้อยสี่สิบ เมตร งานก่อสร้างโยธาและอื่นๆของโครงการ เช่นงานระบบระบายน้ำ งานรั้ว งานก่อสร้างระบบรางกว้าง หนึ่ง เมตร งานรื้อย้ายสิ่งปลูกสร้างและอุปสรรคในโครงการ สรุปความก้าวหน้าของโครงการเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Tunneling Work Tunneling one Portal Work Open Excavation for Portal Construction งานขุดดินสำหรับเปิดทางเข้าอุโมงค์และปรับแต่งผิวลาดหิน รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หก ลูกบาศก์เมตร Tunnel Work Tunnel Excavation for Support Class ทรี เอ ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้งซัพพอร์ตหินประเภท Good Rock และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดจุดหกสอง ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม ห้าพันเก้าร้อยสิบสองจุดสองสาม ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class ทรี บี ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้งซัพพอร์ตหินประเภท Good Rock และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบจุดหนึ่งเก้า ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม หกหมื่นหกพันสามร้อยสิบสี่จุดเจ็ดแปด ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class โฟร์ ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้งซัพพอร์ตหินประเภท Fair Rock และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้าจุดหกเก้า ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบหกจุดสามหนึ่ง ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class ไฟว์ เอ ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้งซัพพอร์ตหินประเภท Poor Rock และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสามเก้า ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม ห้าพันสามร้อยยี่สิบจุดแปดห้า ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class ไฟว์ บี ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้งซัพพอร์ตหินประเภท Poor Rock และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดห้าหก ลูกบาศก์เมตร Shotcrete Initial Lining ดำเนินการ shotcrete ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่ง พันห้าร้อยสิบเก้าจุดหกเจ็ด ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้าจุดศูนย์สี่ ลูกบาศก์เมตร Weld Wire Mesh ดำเนินการติดตั้งลวดตาข่ายก่อนการ shotcrete รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าแปด ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม สามหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางเมตร Ground Rock Bolt ดำเนินการติดตั้งหมุดยึดหินเพื่อเสริมเสถียรภาพภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม อัน ปริมาณงานสะสม แปดพันสี่ร้อยสาม อัน Pipe for Piling ดำเนินการติดตั้งท่อเหล็กค้ำยันหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สี่ร้อยยี่สิบ เมตร ปริมาณงานสะสม ห้าพันสามร้อยแปดสิบแปด เมตร Steel Rib ดำเนินการติดตั้งเหล็กโค้งค้ำยันหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สามสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด ตัน ปริมาณงานสะสม สองร้อยสามสิบห้าจุดสี่ห้า ตัน Tunneling Two Tunnel Work Weld Wire Mesh ดำเนินการติดตั้งลวดตะข่ายก่อนการ shotcrete รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ ห้าร้อยสี่สิบสามจุดเก้าสาม ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งพันยี่สิบหกจุดสี่เก้า ตารางเมตร Ground Rock Bolt ดำเนินการติดตั้งหมุดยึดหินเพื่อเสริมเสถียรภาพภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า อัน ปริมาณงานสะสม หนึ่งร้อยหกสิบห้า อัน Steel Rib ดำเนินการติดตั้งเหล็กโค้งค้ำยันหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สองจุดหนึ่งสอง ตัน ปริมาณงานสะสม สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ตัน Tunneling Three Tunnel Work Tunnel Excavation for Support Class ทรี บี ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินประเภท Good Rock และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบสามจุดสามหนึ่ง ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม เจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ดหก ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Portal Support Class ดำเนินการขุดเจาะระเบิดและขุดขนวัสดุบริเวณปากอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าสาม ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม สามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ลูกบาศก์เมตร Shotcrete Initial Lining ดำเนินการ shotcrete ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ แปดร้อยหกสิบสามจุดสองสี่ ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม ห้าพันเก้าร้อยสาม สิบสามจุดห้าแปด ลูกบาศก์เมตร เวลไวเมด ดำเนินการติดตั้งลวดตะข่ายก่อนการช็อตกรีต รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สี่พันสามร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่งหก ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์ห้า ตารางเมตร Ground Rock Bolt ดำเนินการติดตั้งหมุดยึดหินเพื่อเสริมเสถียรภาพภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หกร้อย อัน ปริมาณงานสะสม ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ อัน Concrete Embedment ดำเนินการเท Concrete Embedment ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งร้อยสองจุดสี่ศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งร้อยสองจุดสี่ศูนย์ ลูกบาศก์เมตร สรุปความก้าวหน้าของโครงการเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การรถไฟแห่งประเทศไทยได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นวันเริ่มงานก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระสัญญาที่ สาม งานอุโมงค์รถไฟ ทางกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี อาร์ ที ได้เริ่มดำเนินกิจกรรมการก่อสร้างตามสัญญาจ้าง ซึ่งความก้าวหน้าของการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามารถสรุปความก้าวหน้าของโครงการได้ดังนี้ แผนงานประจำเดือนคิดเป็น สามจุดศูนย์หนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผลงานประจำเดือนคิดเป็น สองจุดเจ็ดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ แผนงานสะสมคิดเป็น สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลงานสะสมคิดเป็น สิบห้าจุดเก้าศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เร็วกว่าแผนงานคิดเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์